ขนาดของเต้านมเล็กนะคะ จะทำให้ผลิตน้ำนมได้น้อยหรือไม่ จริงๆเป็นเรื่องของการกระตุ้นอย่างเดียวเลยนะคะ ดูดบ่อยดูดเร็วดูดถูกวิธี สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุธีราเอื้อไพโรจน์กิจ กุมารแพทย์เชี่ยวชาญด้านทารกแรกเกิด และการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โรงพยาบาลเมดพาร์ค ขนาดของเต้านมเล็กนะคะ จะทำให้ผลิตน้ำนมได้น้อยหรือไม่นะคะ ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าขนาดเนี่ยก็คือเป็นปริมาณของไขมันนะคะ แต่ว่านะคะตัวที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำนมก็คือถุงน้ำนมกระป๋อน้ำนมนะคะ แล้วก็ท่อน้ำนมเนี่ยมีปัญหาไหมถูกนะคะตัดขาดอะไรหรือเปล่านะคะ มีไหมที่ผู้หญิงเกิดมาแล้วมีกระป๋อน้ำนมน้อยมีค่ะนะคะ เจอได้ประมาณ 1% นะคะ100 คนเนี่ยจะมี 1 คนนะคะที่กระป๋อน้ำนมน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยนะคะ บอกว่าเอ๊ะคุณยายนมน้อยแปลว่าคุณแม่นมน้อยด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ เพราะว่า 99% เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องของการกระตุ้นอย่างเดียวเลยนะคะ ดูดบ่อยดูดเร็วดูดถูกวิธีนะคะ แล้วก็แม่กับลูกเจอกันเร็วนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมงหลังคลอด แม่กับลูกอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ลูกร้องเอาเข้าเต้าตลอดเวลานะคะ แล้วก็ไม่เสริมนมโดยไม่มีข้อบ่งชี้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้แม่ทุกคนผลิตน้ำนมได้เพียงพอแน่นอนนะมีแค่ 1% ที่มีกระป๋อน้ำนมน้อยกว่าชาวบ้านเขานะกรณีนี้ก็ยังผลิตน้ำนมได้ค่ะ แต่อาจจะต้องมีเสริมนมบ้างนิดหน่อย เพราะฉะนั้น 99% เนี่ยก็คือมีเพียงพอแน่นอน ขอให้ทำให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ